สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอาหาร เมดิเตอร์เรเนียนที่ซอยหัวหิน 94 นะคะ อาหารที่เราสั่งไปเป็นเซต แต่ว่าตอนนี้เป็น appetizer มาก่อนนะคะ เป็น pita I can't remember what they called it. Omelette, hummus.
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 Hummus. Hummus.
It's made from pea, like chicken pea.
I know, but it's good. I'm gonna have to have some.
อาหารที่เราสั่งเป็นเซตนะคะ นี่เครื่องเคียงค่ะ เครื่องเคียงเยอะมาก อันนี้เครื่องเคียงนะคะ พวกเนื้อสัตว์ยังไม่มา ได้เยอะมาก เซตนี้สำหรับ2คนนะคะ เป็น 1,100 บาท แต่ได้เยอะมาก โอเค Can you try?
I don't know what the heck.
อาหารที่เราสั่งก็มาแล้วนะคะ เยอะมาก อันนี้มันไม่น่าจะใช่สำหรับ2คนนะคะ น่าจะเป็น4คน แต่อาหารได้เยอะมาก อร่อยทุกอย่างเลย เราจะไม่ได้ถ่ายตอนกินให้ดูนะคะ ให้ดูหน้าตาอาหารก่อน อยู่ที่หัวหินซอย 94 นะคะ หลังจากรับประทานอาหารเสร็จนะคะ เราก็ขับรถมาเที่ยวต่อที่ Market Village ค่ะ เพราะ Market Village เขามีจัดงานสงกรานต์นะคะ ตอนนี้ที่หัวหินนะคะ ที่ Market Village ก็จะมีจัดงานสงกรานต์นะคะ ใครที่ต้องการจะมาเที่ยวก็มาได้เลยนะคะ มีร้านขายของอาหารของกินอะไรเยอะแยะนะคะ มีดนตรีด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ มีปลาเป้า มีอาหารทะเลของฝากอะไรนะคะ แล้วก็มีพวกปลาเป้าค่ะ ปลาเป้า ใครที่ต้องการเล่นเหมือนงานวัดค่ะ เนี่ยค่ะ มีชิงช้าสวรรค์ มีไฟ มีดนตรีนะคะ กลางคืนน่าเที่ยวมากค่ะช่วงนี้ มีดนตรีฟังเพราะๆนะคะ แล้วก็มานั่งซื้ออาหารค่ะ ซื้ออาหารมากินตรงนี้นะคะ แล้วก็นั่งฟังเพลง บรรยากาศเหมือนงานวัดค่ะ บรรยากาศเหมือนงานวัด สวัสดีค่ะ <laughs> นี่นะคะ ของกินเยอะค่ะ ก็มาเดินได้นะคะ บรรยากาศเหมือนงานวัดเลย ก็มานั่งรับลมชมวิว สบายสบาย ซื้อของกิน พาเด็กๆ <laughs> พาเ